หาใบตองก่อน มาถึงบ้านแล้วนะครับ เมนูนี้ก็อาจจะ ไม่ได้ปลาไม่ได้อะไรมาทำเนาะแต่ผมไปซื้อเลือดมานะ นี่เลือดหมูนะครับ มาคลุกใบตะไคร้ดับคาวเนาะ มันยากตอนห่อนี่แหละ ของผมนะสำหรับผมนะคนอื่นอาจจะง่าย ผมก็ทำตาม ตามที่ผมคิดไว้แล้วกันเนี่ยประมาณนี้นะ <laughs> อืม อืม โอ้ยล้ำขนาดเลยครับอืม อืมขนาดยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ย ไม่ล้ำแต่ว่าล้ำไม่ล้ำเงานะเหนือบอก ไปนี่ กระเทียม สวัสดีครับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับวันนี้ก็มาพบกันที่สวนเหมือนเดิมนะ เราก็มาดูน้ำหลังจากน้ำท่วมนะครับ วันนี้ก็จะทำหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น งานตะข่าย เวลาเรามีน้อย <laughs> ก็จะมาไล่ผูกตะข่ายให้ บวบมันขึ้นเหมือนตัวนี้นะทางนู้นยังไม่ได้ทำเลย นะก่อนไปเดี๋ยวเรา ขอไปดู ปลาก่อน เมื่อเช้าที่เรามาดูนะมันมีปลาดุก มันจะมีเพิ่มไหม ผมเมื่อเช้ารีบไปทำงานนะครับก็เลย ยังไม่ออก เอ้า พี่โนม
เอออะไรเข้าเต่าอีกแล้ว
มีคนยกแล้วเหรอ
ไม่รู้ใครมายกอีกอะเออยังไม่รู้
ว่าปลาดงปลาดุกมันอยู่ในนี่เต็มเลยไงเช้าอ่ะ
ใครเข้ามา เข้ามาเดี๋ยวไม่รู้แล้วพี่เอาเอา
เอ้าเหรอ เอ้าป๋าเปล่าวะ
พี่ยงวันนี้ไม่ได้เข้านี่พี่หมูก็ไม่น่านะหนู
เขารูออกก็เย็บแล้วนี่หว่า
ใช่
เออแปลก
ใครเข้ามาดู
โอ้
ขาดเหรอ
ขาดได้ไงล่ะ
เออว่า
<laughs>
ขาดมันอยู่แล้ว <laughs> ออกหมดแล้วพี่
ไม่ใช่เย็บแล้วนี่หว่า
ร้อยใหม่เลยเฮ้ย
อ่ะ ไม่เป็นไรปลาเราเยอะ ไป หายไปแล้ว
เราเต็มเลย
<coughs> เรามาดูอันนี้ก่อน ถ้าปลาน้ำจะแห้งแล้วเดี๋ยวปลามันค้างเดี๋ยวมันตาย มีไหม โอ้ยเข้ายันไอ้ช่อนเหมือนกันเว้ย ปลาช่อนน้อย ปลาช่อนน้อย แล้วก็ปลาซิวอ้าว เออ ขวางนี่ไว้เลย
โอ้พี่หนูก็ใช้ ทำใจ ตกแค่หวัด มันจะมีปลาอยู่
ปลาช่อนน้อย ไปปล่อยนะ ไปปล่อยครับ เดี๋ยวเราตกปลาก่อน
เออ
เฮ้ยมันมีกุ้งด้วยนะ
เฮ้ยกุ้งเริ่มตัวใหญ่ยัง
กุ้งมันเริ่ม มันเป็นกุ้งฝอยอยู่มันติดมา ไปไหนแล้ววะ นี่ไงกุ้งฝอย นี่
อืม
ตกปลาก่อน
เอามาชิมเลยพี่
เฮ้ย ของอาหารปลาไม่ใช่อาหารคน ลองดูก่อน
กุ้งเต้นแล้วเข้าตัวนี้อ่อนใจ
ไม่ได้ขูดไส้เดือนพอดีแล้ว
เฮ้ย เมื่อวานนี่เห็นปลามันบุบบับบุบบับที่น้ำเยอะๆ
เนี่ยอยู่คลองนี่แหละตัวใหญ่อยู่นะ
เออเก็บไปยัง
ไหน
เนี่ย มันต้องอยู่แถวนี้เนี่ย
อยู่ในนี่แหละเพราะว่าเมื่อวานเมื่อคืนอยู่นี่ไม่
เออ บุบบับบุบบับอยู่คล้ายๆยังไม่
เอ้า
ยังไม่ค่อยใหญ่ไอ้ไอ้ช่อนอ่ะ ไอ้ช่อนเนี่ยโดดไปโดดมาในสวนบวบด้วย
ลองเอากุ้งตกดู ดูด้วยนะพี่ต้า
มาดูให้
แต่กุ้งนี่เผลอๆลากเข้าป่าลากเข้าป่าเลยนะเนี่ย เดี๋ยวขุดไส้เดือนมาก่อน เดี๋ยวปลาช่อนน้อยไปปล่อยก่อน ปลาช่อนสุกที่นู่น
อยู่กับป้า อยู่ป้า
อาหารปลาดินจะหมดแล้วนี่หว่า อาหารหมดเลย อาหารหมด ก็เลยให้ปลาในกระชังหน่อย อ๋อ เดือนสองสามตัว หา ตกปลา ปักเบ็ดก่อน มีเบ็ดอยู่นั่นคันหนึ่งไปปักก่อน
เฮ้ยบวบสี่ลูกเสร็จไปยังวะน่ะ
โอ้ยเสร็จไปแล้ว
ขอกลัวใหญ่เหรอ
หื
เดี๋ยวมันก็เนียนเออ
แก่แล้ว
ผิวมันยังไม่เนียนเดี๋ยวก็เริ่ม
มันแก่แล้ว
เออ ที่ลงมาออกใหม่ๆมันก็ตะปุ่มตะป่ำหน่อย
มัน มันเม็ดใหญ่แล้วอ่ะ
เออ มีติดไปให้เขาก็ไม่มีไม่ถึงสามโลหรอกมันก็โล
ขณะผมไปทำกับข้าวโอ้โหทำไมมันเม็ดในใหญ่จังวะ
เออมัน มันพันยาวไว้ต้องรีบเก็บเลยนะ
เออ จัดไปหลายภารกิจครับวันนี้ ตกปลาด้วยไป โอ้
กินเรียบแล้ว ผมบอกแป๊บเดียวบวบแก่เลย เม็ดเบ้อเร่อ เฮ้ย ทิ้งไว้กี่วันวะไหนนะกำลังเก็บไว้ตอนนั้นบอกสามวันก็แก่แล้วบวบอ่ะ
ไหนวะเนี่ย อุ้ยมัดบวบมาค่ำเลย จะได้ปลาไปกินไหมเนี่ย จะได้ปลาไปกินไหมเนี่ยเดี๋ยว ขอเดียวพอ โอ้ย คันร้อน ตกปลาดูครับเผื่อได้กับข้าวเย็น ค่ำแล้วด้วยมัดบวบกว่าจะเสร็จ โอ้ยุงเยอะ ฝนตกยุงเยอะ หัวเนี่ย
วันนี้วันนี้มา มากินเบียร์ก่อน มา เปิดให้แอดเดี๋ยววะ รถมันไม่ได้เดี๋ยวมึงไปซื้อมาใหม่
เออ
มามามา
ไล่ยุงก่อน
มามามา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
ปลาไม่หมานเลยครับ วันนี้ เดี๋ยวหาอะไรทำกับข้าวกินดีกว่า ว่าจะเอาใบตองไปหมกอะไรสักอย่างไปห่ออะไรสักอย่าง ไม่รู้จะเหลือป่ะใบตองดีๆเพราะลมมันตีจน โอ้พังหมดเลย นะจุดนัดพบนะครับตรงนี้เป็นที่คลายเครียดมากในสวนนี่เนาะ หาใบตองก่อน มืดใหม่แล้วฟ้านะไม่รู้ตกเปล่าคืนนี้นะ อันนี้ก็เป็นจุด นัดพบคลายเครียดเพื่อนฝูงอยากมาก็มานะครับ สวนเกษตรผมนี่ เดี๋ยวไปหาเมนูทำกันครับตอนนี้ ปลาไม่ได้เลย มืดลงแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่บ้านครับ มีภารกิจเยอะนะฮะหลังจากฝนตกเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันครับบ้านแล้วนะครับเมนูนี้ก็อาจจะ ไม่ได้ปลาไม่ได้อะไรมาทำเนาะแต่ผมไปซื้อเลือดมานะ นี่เลือดหมูนะครับ มาคลุกใบตะไคร้ดับคาวเนาะ วันนี้ผมก็จะมาทำเมนูเหนือ ที่ไม่ได้ทำมานานมากเลยนะ แต่เป็นเมนูที่ ภาคเหนือเขา กินกันนะครับเขาเรียกว่าข้าวกั้นจิ้นนะเออ เดี๋ยวมาดูกัน ว่า มีส่วนผสมอะไรแต่ว่าเลือดเนี่ยมันมีส่วนผสมเลือดสดนะครับ แล้วก็มาคลุก เคล้ากับใบตะไคร้ดับคาวให้มีกลิ่นตะไคร้หอมๆนะครับ ปลาไม่ได้ก็กินอย่างเงี้ยเนาะ เป็นเมนูที่ถามว่า ทำไม่ง่ายไม่ยากนะครับแต่ขั้นตอนก็จะเยอะหน่อย เนาะ ขอเวลาตรงนี้แป๊บครับ หลังจากนะครับ คลุกเลือด เรียบร้อยแล้วกับใบตะไคร้เนาะ มันก็จะหอมหอมใบตะไคร้ไม่คาวเลยนะแต่เลือดเนี่ยเขาคงใส่เกลือมาแล้วล่ะ ผมก็จะใส่ หมูบดนะหมูบดนี่ซื้อมาไม่เยอะเลย ไม่ต้องการเยอะนะครับก็สามสิบบาท สามสิบ ประมาณสามสิบบาทสี่สิบบาทนี่แหละ คลุกไปเลย ไม่รู้ว่าเลือดเยอะไปหรือเปล่านะแล้วก็ตามด้วย ข้าว ข้าวสวยนะครับข้าวสวยเนี่ยซื้อมาสำเร็จเนาะ ก็ไม่ได้ หุงวันนี้ไม่หุงนะครับ เพื่อความรวดเร็ว เนี่ยแต่ผมใส่เยอะกว่านี้นะเดี๋ยว เดี๋ยวใส่อีกสัก ก้อนหนึ่ง นี่นะฮะ คลุกกับเลือดไปเลยนะครับนี่ สีสันสวยงามเลย ถ้าไม่คิดว่าเป็นเลือดแต่สีสันสวยงาม แล้วทีนี้ผมก็จะใส่ปรุงรสด้วย ผงปรุงรสนะครับ ผงปรุงรส นะ ใส่ไปเลย จ้า ผงปรุงรสคลุกเคล้าไปเลยนะ บางครั้งเลือดนี่เขาอาจจะมีการ ใส่น้ำใส่เกลือเนาะ ใส่เกลือไปแล้วเลือดมันอาจจะเค็มอยู่แล้วนะครับ ไม่คาวนะได้กลิ่น ใบตะไคร้ กับไอ้ผงปรุงรส นะ แล้วก็มีหมูบดเนาะอยู่ในนี้เนาะ เดี๋ยวยังไงผมก็จะลอง ทำสูตร ตัวเองเนาะ นี่ครับหอมหัวแดงนะครับหอมหัวแดงซอย ใส่ไป นะครับแล้วก็ตามด้วย กระเทียมบุบสักหน่อย กระเทียมนะ ใส่ผสมไปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะเดี๋ยวเราจะเอามา ห่อใบตองแล้วก็ไปนึ่งนะครับ รับรอง ออกมาหน้าตาเป็นยังไงไม่รู้นะเดี๋ยวลองมาดูด้วยกันนะครับ อ่ะขอ จัดการวิธีอื่นก่อนห่อใบตองนะครับเดี๋ยวมาดูกันเอาละนี่ก็จะเป็นขั้นตอน ที่ยากที่สุดสำหรับ ลูกผู้ชายของผมนะครับ ก็คือการห่อ ใบตองนี่ก็ ลวกเอ้ย ทำการ อะไรนะย่างไฟมาแล้วนะ นี่ ห่อเยอะๆเลยเนาะมันนึ่งไม่เป็นไรหรอกตองสองชั้นพอ มันเป็นเรื่องยากนะครับห่อใบตองของ ของผมเนี่ย <laughs> มันจะไม่สวยไม่งามหรอกนะ แล้วตามที่แม่สอนเนาะ สมัยอยู่บ้านแม่ก็เคยห่อข้าวต้มไปวัดไปวาอย่างเงี้ย เออ เนี่ย ก็จะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ไม้ จิ้มฟันหรือไม้จิ้มแค้ว ไม้จิ้มเคี้ยวนะทางเหนือ นี่ พอได้ไหมฮะ <laughs> เอาตัดหน่อยเนาะเออ เนี่ย นี่ เดี๋ยวเอาไปตึ้งนะ นี่นะฮะประมาณนี้ เราก็ ห่อเยอะๆเลยเอาไปแจกเขาด้วยเนาะบางคนที่ทำงานเขาก็มี คนภาคเหนือนะเหมือนผมนี่แหละ ก็อาจจะ ไม่ได้กินมานานเนาะที่นี่มันหากินไม่ได้อยู่แล้วนะชลบุรี อยากกินก็ต้องไปกินที่ เชียงรายพะเยาเชียงใหม่นะบ้านอยู่พะเยานะฮะ ขนาดผมอยู่พะเยาผมไปกินก็ไปกินที่นู่นนะ หา เมื่อก่อนไปกินที่ไปเจอแถวเชียงรายอะไรเงี้ย ซื้อกินนะบางครั้งก็เขาก็ไม่ขายกันนะครับ อาจจะเป็นที่แบบ ไม่นิยมหรือว่าอาจจะเป็นที่ อะไรอ่ะ เขาไม่อยากทำกันหรือกับไงกับไม่รู้เนาะ สมัยก่อนทำแต่ก็มีนะผมว่าปัจจุบันก็ยังมี มีขายนะครับมีขายอยู่เรื่อยๆ <coughs> มันยากตอนห่อนี่แหละ ของผมนะสำหรับผมนะคนอื่นอาจจะง่าย ผมก็ทำตาม ตามที่ผมคิดไว้แล้วกันเนี่ยประมาณนี้นะ <laughs> ห่อข้าวกั้นจิ้นเหรอได้กี่ห่อเนาะเดี๋ยว มาดูกันครับว่าได้กี่ห่อนะเดี๋ยวผมขอห่อก่อนเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จนี่มันก็ค่ำมืดไปสวนก็ไม่ได้ปลา กินง่ายๆก็ไม่ได้กินกับเขาเนาะอืม เราจะทอดปลากรอบๆซะหน่อย อด อ่าเดี๋ยวห่อครับ นี่ เอาแบบ ห่อเดียวอิ่มเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนี่ เสร็จแล้วคือห่อ ห่อห่อเสร็จแล้วนะลักษณะ ก็พอได้เนาะ <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวเรามานึ่ง ผมก็นึ่งจนมันสุกนู่นแหละไม่รู้อาจจะ ครึ่งชั่วโมงนะครับนึ่งไว้แล้ว รอว่ามันจะเป็นไงต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนก็คือเดี๋ยวผมก็จะมี มีกระเทียมแล้วก็คั่วพริกเนาะเดี๋ยวเขาเอามากินนะ กับข้าวกระจิ้นแหละนะครับเป็นกระเทียมเจียวนั่นแหละเออ นะครับ มา สุกน่าจะสุกเนาะเดี๋ยวเรา มาพิสูจน์กันนี่กระเทียมเจียวกับพริกขั่ว อันเนี้ยมันเป็นจู้มันสุดสุดสุดสูตรเขากินอย่างนี้นะ ทางเหนือนะครับ แล้วก็มี หอมต้นหอม กับไอ้ผักชีนะที่เขากินกันนะ เวลาเราไปซื้อก็จะห่อให้ นะครับ อันนี้ผมก็นึ่งมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วมั้ง มาดูหน้าตามันก่อนเป็นไงนะ ดูดิ ดูหน้าตาก่อน ว้าว หอมเลยหน้าตาดีเหมือนคนทำเดี๋ยว สุกแล้วนี่ สุกแล้วนะครับนี่ เนี่ยสุกหมดแล้วนี่ โอ้ เนื้อยังเป็นตอนอยู่เลยอ่า อืม อืม โอ้ยล้ำขนาดเลยครับอืม อืมขนาดยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ย ไม่ล้ำแต่ว่า ล้ำไม่ล้ำเงานะเนื้อบอก ไปนี่ กระเทียม ไปกินกับต้นหอมเนาะต้นหอมแล้วก็ผักชีใส่ด้วย เออเหมาะครับสุดยอดเลยอืม เดี๋ยวลองกัน ถือว่าลำนะฝีมืออร่อยแน่นอนไม่ใช่ว่าหิวนะเนี่ย อืมกระเทียมเจียว สัตว์เลย อืม อืม โอ้แล้วไม่ล้ำเงาเหรอ กับพริกด้วยอ่ะ โอ้ล้ำครับ ล้ำไม่ว่าอร่อยนะ โอ้ล้ำแต่ล้ำว่ะ โอ้ ล้ำ <laughs> อยู่ใส่จะกินอิ่มเลยเนี่ย อืม เหมาะครับ ว้าวสุดยอด อืม โอ้ยว่าคำคำคำ เหมาะแต่ อืมกับพี่ควาแต่เหมาะเนาะ หอมเจียว อืม โอ้ อื้อเลยเหมาะแต่แต่ไม่อยากคุยฝีมือ อืม มาครับเดี๋ยวมากินด้วยกัน ข้าวกั้นจิ้นลำๆ อืม ครับ ขอบคุณ ครับ พี่ๆที่เข้ามารับชม แล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับอย่าเพิ่งเบื่อเนาะวันนี้ไปตกปลาหาปลาก็ไม่ได้กับเขา <laughs> สุดท้ายมาเจอเมนูแบบเมืองๆเลย ข้าวกั้นจิ้น เออ สุดยอดเลย นะ โอ้โหลำแต่ครับหยุดมาได้เลย ลองไปทำดูนะครับ แล้วเจอกันกับคลิปหน้านะครับกับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ ให้กำลังใจกันเยอะๆนะอย่าเพิ่งเบื่อกันเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันกับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อืม เหมาะไปเหมาะเงา